สวัสดีครับพจน์พรีเมียร์มาแล้ว ผลงานเมื่อคืนเชลซีชนะ 1-0 เสมอตัวครับไม่ได้ไม่เสีย วันนี้จัดกันต่อขอเน้นตัวทำกำไรชัวร์ๆให้เลย กดติดตามกดแชร์ไว้ด้วยนะครับ คืนวันอาทิตย์ต้องพรีเมียร์ลีก จัดกันคู่นี้เลย สาลิกาดงนิวคาสเซิลเปิดสนามเซนต์เจมส์พาร์ครับการมาเยือนของไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์คิกออฟเวลา 4 ทุ่มครึ่ง คู่นี้เจอกันบ่อยนะครับ ช่วงหลังเป็นการเสมอกันซะมากกว่า โดยในพัดที่ผ่านมานิวคาสเซิลแพ้วูฟแฮมตัน 2-1 ด้านสเปอร์ชนะแอสตันวิลล่า 2-1 ทีมงานสปอร์ตพูลวิเคราะห์ว่าเจ้าบ้านนิวคาสเซิลยังควานหาชัยชนะนัดแรกในฤดูกาลยังไม่เจอ แม้จะได้เจ้าของทีมระดับอภิมหาเศรษฐีโลก แต่ทีมยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง นัดนี้ยังมาเจอสเปอร์อีก ที่ฟอร์มของสเปอร์ก็เริ่มลงตัวแล้ว คงไม่รอดแน่ๆ โดยเฉพาะคู่กองหน้าเคนซุนคงถล่มใส่นิวคาสเซิลแน่นอน เพราะฉะนั้นวันนี้เชียร์สเปอร์เจอกำไรจัดไปหนักๆได้เลยครับท่าน ขอขอบคุณข้อมูลจากทีมงานสปอร์ตพูล หากลุ่มบอลดีๆ มีบอลสดทำกำไรทุกวัน ต้องกลุ่ม VIP พจน์พรีเมียร์เท่านั้น สนใจก็กดลิงก์ในคอมเมนต์ทักกันมาได้เลย จัดให้ทุกท่านเจอประสบการณ์ดีๆแน่นอน วันนี้ขอให้โชคดีมีกำไร แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ